สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการเสวนานะครับเรื่องราชอาณาจักรไทยกำลังเสียดินแดนนะครับวันนี้ แน่นอนครับเราจะวิเคราะห์ ถ้อยแถลงท่าที และจุดยืนของ รัฐบาลไทยและกัมพูชาผ่านทางรัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งสองประเทศ ในเวทีคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ซึ่งถ้าโดยสรุปก็คือว่าไทย ย้ำในหลักการที่ว่าการจัดทำหลักเขตแดน ยังไม่แล้วเสร็จยังอยู่ระหว่างการเจรจาตามกรอบของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ส่วนเรื่องการปะทะ สี่ถึงเจ็ด กุมภาพันธ์นั้นฝ่ายกัมพูชาเริ่มยิงฝ่ายไทยก่อนและฝ่ายกัมพูชาหวังจะใช้เวทีนานาชาติอย่างเวทีสหประชาชาติมาแทรกแซงเพื่อนำพื้นที่รอบปราสาท ผนวกเข้าไปเป็นแผนบริหารจัดการปราสาทพระวิหารนะครับ ส่วนทางฝ่ายกัมพูชาโดยสรุปย่อๆก็คือกัมพูชาย้ำว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เป็นข้อตกลงที่ไทยและกัมพูชายอมรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสนรวมทั้งระวางดงรักด้วย แล้วกัมพูชาได้อ้างถึงคำบรรยายของศาลโลกเป็นฐานทางกฎหมายสำหรับการจัดทำสำรวจและทำหลักเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา นี่คือโดยสรุปของ การแถลงของรัฐมนตรีต่างประเทศไทยและกัมพูชาต่อคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งเราจะวิเคราะห์กันว่าจากถ้อยแถลงนี้จากท่าทีจุดยืนและหลักฐาน ดังกล่าวนี้ไทยได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรนะครับวันนี้อดีตเอกอัครราชทูตและผู้แทนถาวรไทยประจำสหประชาชาติคุณดอนปรมัตถ์วินัยบอกว่าการที่ ยู เอ็น เอส ซี ให้สองประเทศไปหารือสองฝ่าย โดยให้อาเซียนเข้ามาร่วมนั้นไม่ได้ถือว่าเป็นชัยชนะ ของประเทศไทยอย่างที่รัฐบาลเข้าใจเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการหารือแบบทวิภาคีจริงๆตามที่ฝ่ายไทยต้องการแต่จะมีอาเซียน เข้ามาเป็นผู้คอยกำกับอีกชั้นหนึ่งอันนี้แตกต่างจากการดำเนินการในปีห้าหนึ่งที่ไทยยืนยันว่าจะต้องเป็นการหารือแบบทวิภาคีเท่านั้นซึ่งนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการดึงอาเซียนเข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยก็ไปเข้าทางแผนสองของกัมพูชาที่วางไว้นะครับถ้าเราดูการแถลงของฮอนำฮงต่อ ยู เอ็น เอส ซี ผนวกกับการออกมาให้สัมภาษณ์อีกระลอกหนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขา มีความ มุ่งหมายไปที่เวทีของศาลโลกนะครับเพราะว่าตอนท้ายของการแถลงของฮอนำพงเขาบอกว่า ยู เอ็น เอส ซี อาจส่งเรื่องนี้ต่อให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก เพื่อตีความคำตัดสินในปี สองพันห้า ร้อยห้า ตามข้อ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง ของกฎบัตร ยู เอ็น เนื่องจากสาเหตุของความขัดแย้ง อยู่ในความเข้าใจผิด ต่อคำตัดสินของศาลโลกในปี สองพันห้าร้อยห้า และจะเห็นว่าถ้อยแถลงของฮอนำฮงนั้นเน้นมากเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอ้างคำพิพากษาของศาลโลกอย่างที่เราอาจจะใช้คำว่าบิดเบือนนะครับแต่เขาก็อ้างแบบนั้นว่าศาลโลกยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ก็ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน ทุกระวาง เพราะฉะนั้นไทยย่อมเป็นฝ่ายรุกราน กัมพูชาในเหตุการณ์ปะทะ สี่ถึงหก กุมภาโดยอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสน การให้สัมภาษณ์ตามมาของฮอนำฮงก็ยังบอกว่า เขาต้องการให้ศาลโลกอธิบายคำตัดสินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า เพื่อให้ไทยตาสว่างนะเพื่อให้ไทยตาสว่างจากความบ้าบิ่น ที่จะฝ่าฝืนสนธิสัญญาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ ในขณะที่ นายกรัฐมนตรีของเราบอกว่าผู้นำกัมพูชามีท่าทีที่อ่อนลงแล้ว โดยการที่วิเคราะห์ว่าการที่ฮุนเซนบอกว่าปัญหาเกิดขึ้นที่จุดไหนก็อย่าให้ขยายวงสงครามอย่าให้ขยายวงนั้นถือว่าเป็นท่าทีที่อ่อนลงของกัมพูชาในสายตาของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ว่าในขณะที่เวที ยู เอ็น เอส ซี เมื่อคืนก็ว่ากันไปการปะทะก็ยังเกิดขึ้นห้าทุ่มของวันวาเลนไทน์เมื่อคืนเกิดปะทะกันที่ ช่องตาเท่าและบริเวณภูมะเขือ ทหารไทยทหารเขมร ยิงปะทะกันด้วยอาวุธปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก รวมทั้งเครื่องยิงระเบิด อาร์ พี จี นานประมาณสองชั่วโมง นั่นตอนห้าทุ่มวาเลนไทน์หลังจากข้ามวันตีห้าก็ปะทะกันอีกครั้งที่ภูมะเขือทหารไทยได้รับบาดเจ็บห้านาย นะครับมีหนึ่งนายที่อาการสาหัส เสียงปืนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยตั้งแต่ตีห้าไปสงบลงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้วิเคราะห์ท่าทีถ้อยแถลงของสองฝ่ายในเวทีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแล้วก็ดูว่าผลต่อจากนี้จะเป็นยังไงการที่ ทวิภาคีไม่จริงมีอาเซียนเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยถือเป็นชัยชนะของประเทศไทยตามที่รัฐบาลพยายามจะกล่าวอ้างหรือไม่แล้วถ้า กัมพูชาพยายามจะดึงเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลก กัมพูชาจะมีฐานทางกฎหมาย ไปสู่ศาลโลกอย่างไรและจำเป็นไหมที่ไทยจะต้องยอมรับอำนาจของศาลโลกในการพิจารณาเรื่อง พรมแดนด้านปราสาทพระวิหารนะครับวันนี้วิทยากรสามท่านนะครับสองท่านแรกโดนหมายเรียกไปแล้วนะครับอาจารย์พิภพธงชัยครับ แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับ และอีกท่านที่โดนหมายเรียกไปแล้วอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์โฆษกพันธมิตรครับ ส่วนอีกท่านที่ยังไม่โดน อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมครับนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์ ครับผมขอเริ่มเวทีด้วย อาจารย์เทพมนตรีก่อนนะครับเรื่อง
ฮอนพงศ์
ฮอนำพง กับความพยายามที่เขาจะอธิบายเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนว่าได้ถูกยอมรับแล้วทั้งในคำพิพากษาศาลโลกเมื่อปีศูนย์ห้าทั้งใน เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม และไทยเนี่ยกำลังฝ่าฝืนสนธิสัญญาปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่และหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเพราะฉะนั้นความหวังของเขาอีกอันหนึ่งความมุ่งหมายเขาอีกอันหนึ่งก็คือการนำเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่งเพื่ออธิบายคำพิพากษาและอธิบายเรื่องเส้นเขตแดนตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็ต่างประเทศ แล้วก็แน่นอนครับ สวัสดีสมเด็จฮุนเซนบุรามบุราณีศรีสมร แล้วก็ท่านฮอนำฮงอาแป๊ะขายขวดแห่งพนมเปญ สิ่งที่ท่านฮอนำฮงพูดนั้นเนี่ย ท่านก็บิดเบือนครับ เพราะว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั้นเนี่ย เราก็รู้ที่มาที่ไปแล้วว่า เมื่อ มีการทำอนุสัญญาคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่เรามีการแบ่งพรมแดนกันนะครับระหว่างสยามกับอินโดจีนโดยฝรั่งเศสนะครับก็คือใช้เส้นสันปันน้ำนะฮะโดยมีการตั้งคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนชุดที่หนึ่ง ก็คือหม่อมชาติเดชอุดมเป็นฝ่ายไทยแล้วก็แบนานะครับเป็นฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายอินโดจีนฝรั่งเศสนะฮะ อยากจะให้ท่านฮอนำฮงกลับไปดูรายงานการประชุมในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า สามสิบเอ็ด มกราคมปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าเป็นการประชุมครั้งแรก นะครับก็ประมาณร้อยปีที่แล้วฮอนำฮงนั้นไม่ได้เรียน ประวัติศาสตร์มาจึง จึงเหมือนกับว่าพยายามที่จะบิดเบือน ถ้าเราไปดูรายงานการประชุมครั้งนั้นเนี่ย ที่รายงานการประชุมบอกชัดเจนครับว่าเมื่อมีการผลิตแผนที่ สิบเอ็ด ระวางนั้นเนี่ยให้พิมพ์แผนที่โดยฝ่ายฝรั่งเศส แล้วนำเอาแผนที่ทั้ง สิบเอ็ด ระวางนั้นมาเข้าที่ประชุม ปรากฏว่าแบนานั้นได้รับมอบหมายแล้วก็แบนานั้นได้กลับไปยังฝรั่งเศส เพื่อไปพิมพ์แผนที่ อีกสามปีต่อมา ถึงจะได้เริ่มพิมพ์แผนที่และพิมพ์เสร็จ จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มาจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด หมายความว่ามีการปักปันเขตแดนตลอดแนว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร จากช่องบกไปถึงช่องสงามเรียบร้อยแล้ว ที่เราเรียกว่าใช้แนวของสันปันน้ำในการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีน ตามอนุสัญญา หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ฮอนำฮงลืมไปแล้วหรือว่าในการปักปันครั้งนั้นเนี่ยที่ประชุมมอบหมายให้ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายจะเป็นฝ่ายในการไปพิมพ์แผนที่ฝรั่งเศสโดยแบนาได้เบิกเงิน เจ็ดพันเจ็ดร้อย ฟรัง ไปพิมพ์ที่ปารีส แบเร่มั้งโรงพิมพ์ที่ชื่อว่าแบเร่ เสร็จแล้วพอพิมพ์ออกมาเนี่ยปรากฏว่า ในข้อตกลงการประชุมครั้งเนี่ยบอกว่าเมื่อพิมพ์แผนที่มาแล้วจะต้องให้กรรมการทั้งสองฝ่ายได้พิจารณาแผนที่ว่าเส้นเขตแดนที่ไปปักปันกันมานั้นเนี่ยถูกต้องตามที่แผนที่ได้ ลงไว้ในตำแหน่งไหม ปรากฏว่าแผนที่กลับมาเนี่ย กรรมการชุดนี้สลายตัวไปแล้วคือไม่มีคณะกรรมการชุดนี้แล้วแผนที่สิบเอ็ดระวางจึงเป็นแผนที่ที่ไม่ได้เข้าสู่การประชุมของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีน และแน่นอนว่าเมื่อไม่ได้เข้าที่ประชุมแล้วจึงไม่ได้มีการลงนามทั้งสองฝ่ายก็คือแบนาและหม่อมชาติ แผนที่นี้จึงเป็นแผนที่ที่เก๊ทุกระวาง กัมพูชาได้ใช้แผนที่นี้ตามพี่เบิ้มคือฝรั่งเศส แล้วก็นำขึ้นสู่ศาล ในคดี ศาลโลกกรณีปราสาทพระวิหาร ศาลก็มิได้ตัดสินว่าเส้นเขตแดนในแผนที่นั้นถูกต้องและศาลก็ไม่ได้พิจารณาว่าแผนที่นี้เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนแต่อย่างใดเพราะ ศาลโลกนั้นเชื่อ ทนายฝ่ายไทย และหลักฐานฝ่ายไทยที่ระบุว่า แผนที่นี้ถูกส่งกลับมาโดยที่ไม่ได้เข้าที่ประชุมและไม่ได้มีการลงนามทั้งสองฝ่ายเพราะนั้นท่านฮอนำฮงกลับไปรื้อฟื้นประวัติศาสตร์ตัวเอง ส่วนคุณกสิทธิ์พิลมจะโง่เง่าเต่าตุ่นเหมือนเดิมก็ช่างคุณกสิทธิ์เพราะอีกไม่นานคุณกสิทธิ์ก็ออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วพ่อแม่พี่น้อง ผมทำนายได้เลยว่าคุณกสิทธิ์พิลมจะอยู่ไม่เกินเดือนมิถุนายนนี้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุต่อคุณกสิทธิ์พิลมให้ระมัดระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์โดยเฉพาะรถดำ คือคุณกสิทธิ์พิลมมีเอกสารในกระทรวงการต่างประเทศซึ่งพูดได้เหมือนกับผมที่พูดให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังนี่แหละ แต่เหตุไฉนเลยคุณกสิทธิ์พิลมไม่โต้ตอบฮอนำฮง อีกกรณีหนึ่งคุณฮอนำฮงเข้าใจผิดคิดว่าศาลโลกนั้นได้ตัดสินว่าปราสาทพระวิหารและบริเวณโดยรอบเป็นของกัมพูชาอันนี้ก็เป็นการเข้าใจผิดของอาแปะขายขวดแห่งพนมเปญ ศาลโลกได้ตัดสินข้อที่หนึ่งว่า ปราสาทพระวิหารอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาบนพื้นที่ที่อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยที่เราเรียกว่า territory territory นั้นแปลได้สองอย่างท่านฮอนำโฮงไปคิดเอา แปลได้อาณาเขตก็ได้ หรือแปลว่าพื้นที่ก็ได้ แต่ territory นั้นมาจากคำว่า terra ซึ่งแปลว่าพื้นที่ และ terra มีรากศัพท์มาจากคำว่า earth ก็คือโลกหรือผืนผืนดินถ้าเราเรียกคติแบบจริงๆก็คือ แม่พระธรณี เพราะฉะนั้นคำว่าอาณาเขต อาณาเขตหมายความว่าอาณาเขตที่ปราสาทนั้นตั้งอยู่ในอาณาเขตซึ่งขอบของอาณาเขตนั้นตรงกับขอบของตัวปราสาท เพราะฉะนั้นศาลโลกได้ตัดสินให้กัมพูชาใช้อำนาจอธิปไตยบนพื้นที่ที่ปราสาทตั้งอยู่ มิใช่หมายความว่าให้ กัมพูชาใช้อำนาจอธิปไตยในอาณาบริเวณปราสาท เพราะเวลาที่เราพิจารณาถึงคำตัดสินของศาลโลกเราต้องพิจารณาว่าศาลโลกไม่มีอำนาจที่จะยกพื้นที่หรือดินแดนของประเทศคู่ภาคีนั้นให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้ คำฟ้องของกัมพูชาเพียงแต่ต้องการจะใช้อำนาจอธิปไตยเหนือปราสาทพระวิหารเท่านั้นและศาลโลกก็ได้ตัดสินตามคำฟ้องของกัมพูชาจึงออกมาว่า กัมพูชานั้นมีสิทธิ์ แค่ตัวปราสาทและ ฝ่ายไทยได้ให้กัมพูชาใช้อำนาจอธิปไตยนั้นที่ตัวปราสาทมาเป็นเวลานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อมันมีปัญหามากขึ้นนั้นรัฐบาลของไทยจำเป็นจะต้องใช้ข้อสงวนสิทธิ์ซึ่งเราไปสงวนเอาไว้แล้วว่าข้อแรกเราไม่ยอมคำไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลโลกข้อที่สองเราขอสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกคืนตัวปราสาทก็คือเรียกคืนอำนาจอธิปไตยเหนือตัวปราสาทเท่านั้นเองแต่ตัวปราสาทและพื้นดินที่รองรับนั้นเราให้กัมพูชาใช้ชั่วคราวตามคำตัดสินของศาลโลก นี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในความหมายของกฎหมายระหว่างประเทศ ใครมาบิดเบือนไปมากกว่านี้ถือว่าทรยศต่อชาติพ่อแม่พี่น้อง และสิ่งที่ฮอนำโฮงพูดมันคล้ายๆกับกลุ่มนักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านซึ่งผมตีความได้สองนัยยะ นัยยะแรกก็คือ นักวิชาการจุดเจ็ดหนึ่งล้านรับเงินรัฐบาลไทยทำงานสังกบวยเกิดขึ้นมาชุดหนึ่ง แล้วกัมพูชาเอาผลงานนี้ไปใช้มาโจมตีประเทศไทย กับง่ายๆก็คือรับเงินมาแล้วไม่ได้คิดอะไรมากไปเอาข้อมูลของกัมพูชามาแปลและก็มาเสนอให้กับคนไทยยอมรับว่าปราสาทพระวิหารและอาณาบริเวณโดยรอบนั้นเนี่ยเป็นของกัมพูชาแล้วโดยสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดฮอนำฮงประสงค์ที่จะเอา เรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกอีกรอบเราคงไม่โง่แบบกสิทธิพิรม ประการแรก เรามิได้ยอมรับคำตัดสินของศาลโลกตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า เพราะฉะนั้นมิได้ จะต้องไปปฏิบัติตามที่กัมพูชาจะพาเราไปขึ้นศาล ประการที่สองเราไม่ได้ยอมรับอำนาจของศาลโลกเพราะฉะนั้นขอบเขตของศาลโลกมิได้มาบังคับให้ไทยจะต้อง ยอมรับสภาพ ตามการตีความของฝ่ายกัมพูชาเพราะคำว่าอธิปไตยไม่ได้เป็นการยกดินแดน เหลือเพียงอย่างเดียวว่ารัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะมีความกล้าหาญขนาดไหนที่จะขับเคลื่อนกองกำลังของเราไปผลักดันกัมพูชาออกไปจากดินแดนบริเวณนั้นไม่ว่าจะเป็นทหารหรือพลเรือนแล้วหลังจากนั้นเราทำหนังสือถึงสหประชาชาติว่าเราจะขอใช้ข้อสงวนที่รัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์โดยท่านถนัดคอมันไปตั้งข้อสงวนเอาไว้ว่ารัฐบาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นขอสงวนสิทธิ์ที่จะเรียกคืนตัวปราสาทและไม่ยอมรับอำนาจหรือคำตัดสินของศาลโลก เท่านั้นเองพ่อแม่พี่น้องไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลย การที่คุณกสิทธิ์พิรมต้องการทำอย่างนั้นเนี่ยทำตามใบสั่งแม่ลูกนมสุเทพหรือเปล่า จึงงะงะเงื่อนเงื่อนแล้วพยายามที่จะเข้าข้างหรือมีนัยยะว่าปล่อยให้กัมพูชาพูดแต่ฝ่ายเดียวและนิ่งเสีย ผมคิดว่าคุณกสิทธิ์พิรมไม่ได้มีน้ำยาอะไรที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกต่อไป พฤติการของท่านในอดีตปัจจุบันและในอนาคตอันใกล้นี้ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าท่านมิได้ต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของประชนประชาชนชาวไทยเลยโดยเฉพาะกรณีปราสาทพระวิหารท่านเงียบเหมือนเป่าสากอยู่เสมอเสมอ และเป็นแบบนี้เสมอเสมอ ด้วยเหตุนี้เองฮอนำฮงและ ฮุนเซนซอกอานอย่าฝันว่าปราสาทพระวิหารจะเป็นของกัมพูชาเพราะหากทั่วโลกพิจารณาแล้วว่าการแบ่งเส้นเขตแดนโดยใช้สันปันน้ำและสันปันน้ำในที่ประชุมของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนแบนาและหม่อมชาติชุดที่หนึ่งเมื่อร้อยปีที่แล้วบอกอย่างชัดเจนว่าเส้นสันปันน้ำอยู่ที่ขอบหน้าผา ถ้าหากทั่วโลกพิจารณาให้ดีจากอนุสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ การประชุมของแต่ละครั้ง ในคณะกรรมการปรับปรามเขตแดนสยามอินโดจีนชุดที่หนึ่ง ทุกท่านก็จะรู้ว่าสันปันน้ำนั้นได้ห่อหุ้มปราสาทพระวิหารและแบ่งปันน้ำนั้นมาลงดินแดนไทยในทางทิศเหนือ แน่นอนว่าถ้าหากจะไม่ใช้สันปันน้ำในการแบ่งเส้นเขตแดนก็ขอให้สหประชาชาติตีความว่าเส้นสันปันน้ำจะเป็นแบบไหนก็ได้เหมือนที่นักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบอก และเมื่อนั้นประเทศในทั่วโลกอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม เพราะถ้าเกิดคุณไม่เอาเส้นสันปันน้ำตามมาตรฐานโลกมาใช้ เราก็มีสิทธิ์ไปแซงชั่นในสหประชาชาติได้ว่าถ้าอย่างนั้นยกเลิกเขตแดนเรื่องเส้นสันปันน้ำไม่หมดเลย ทำไมคุณกสิพิรมพูดแบบผมไม่ได้ ผมสงสัยมากถ้าบอกว่าคุณกสิพิรมเคยเป็นเอกอัครราชทูตมีความรู้ดีมีความสามารถเป็นถึงตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างประเทศทำไมพูดแบบผมผมไม่ได้ ถ้ามีจิตใจคิดถึงประเทศชาติต้องพูดแบบเทพมนตรีถูกไหมฮะ หรือในที่สุดก็รู้ได้ว่าเทพมนตรีนั้นเก่งกว่ากสิทธิพิรมฮะพ่อแม่พี่น้อง ไอ้แป๊ะขายขวดฮอนำหงไม่ได้มีพิษสงบ้าบอคอแตกอะไรเลยมันเป็นจิ้งจอกเฒ่า ชูหางอยู่ตลอดเวลา แต่ที่มันเหนือกว่าที่มันเหนือกว่ากสิทธิพิรมกับแม่ลูกนมสุเทพนั้นก็คือว่า มันมีผลประโยชน์ในทะเล ที่ดูเหมือนว่า หากมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วจัดการสำรวจจัดทำหลักเขตแดนทางบกตามประสงค์ของทั้งสองประเทศเรียบร้อยแล้ว แบ่งพลังงานในทะเลได้ทันทีพ่อแม่พี่น้อง มันเป็นด้วยเหตุผลนี้หรือเปล่า นะฮะอันนี้ผมก็คิดว่าผมตอบครอบคลุมว่าฮอนำฮงไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์มาเพราะฉะนั้นทำไมรัฐบาลไทย จึงไม่ใช้วิชาประวัติศาสตร์ซึ่ง คุณสมบัติของคนเป็นทูตส่วนใหญ่ คนที่จบวิชาประวัติศาสตร์โดยเฉพาะปริญญาตรีปริญญาโทมีสิทธิ์สอบนักการทูตเพราะฉะนั้นนักการทูตส่วนหนึ่งในกระทรวงการต่างประเทศของไทยล้วนแล้วแต่จบมาจาก เอกประวัติศาสตร์ ผมอยากจะเรียกร้องว่า ถ้านายกรัฐมนตรีพูด ว่าประเทศชาตินั้นเขาก็รักชาติเขาก็ไม่อยากให้เสียอธิปไตย ผมอยากจะให้สั่งการเลยว่าไปผลักดัน ชาวกัมพูชาออกไปเพราะว่าชาวกัมพูชานั้นมาอยู่หลังจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม โดยเฉพาะฐานที่ภูมะเขือเหมือนที่ผมได้แสดงให้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นท่านนายกเนี่ย ท่านนายกต้องรักษาคำพูดของท่าน ถ้าเกิดท่านนายกไม่รักษาคำพูดของท่านฉะไหนเลยล่ะเราอยากจะไปคุยกับท่าน เหตุผลสำคัญที่เราไม่อยากจะคุยกับท่านอีกต่อไปเป็นเพราะว่าท่านไม่รักษาคำพูดท่านนายก ท่านจำได้ไหมท่านเอายี่สิบเจ็ดคนซึ่งผมเจ็บปวดมากผมเห็นเขาคนแก่คนชราคนเฒ่าอยู่ที่หนองจาน ท่านไปบอกว่าจะคืนที่ดินให้ปัจจุบันเป็นยังไงท่านก็ไม่ยอมคืน ท่านไปเชื่อคนรอบกายของท่านไปเอาอีกสิบคนมาแล้วบอกว่าที่ดินของพ่อแม่พี่น้องยี่สิบเจ็ดคนนั้นไม่ได้เป็นของเขาเป็นของเขมร อย่างนี้แสดงว่ามันเป็นแผนของใครล่ะท่านนายกที่จะพยายามบอกว่า คำพูดของท่านนายกที่จะไปผูกมัดยี่สิบเจ็ดคนนั้น มันจะไม่บังเกิดผลในปัจจุบันและอนาคตเลยถูกไหมฮะ เพราะว่ายี่สิบเจ็ดคนนั้นอดได้ที่ดินแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ผมไม่พอใจท่านนายกเรื่องนี้แหละ เพราะเขาไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจใดๆไม่มีพลังอะไรที่จะมาสู้ท่านนายกเลยเขาวาดหวังว่าท่านนายกจะช่วยเขาได้ แต่ท่านนายกเมื่อรับปากแล้วช่วยเขาไม่ได้ปะปัจจุบันเขาก็อยู่อย่างไร้ที่ทำกิน มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมเกิดความรู้สึกว่าท่านไม่แฟร์ที่ท่านไปรับปากเขาและท่านไปโกหกเขา ผมแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ตกลงก็คือคำพิพากษาศาลโลกนี่ ไม่มีส่วนใดที่ยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนอย่างที่ฮอนำพงศ์กล่าวอ้างใช่ไหมครับอาจารย์เทพมนตรี
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็แผนที่สิบเอ็ด ระวางนั้นเนี่ยมันมีอีกห้าระวางไอ้ห้าระวางสุดท้ายนี่ก็ไม่ได้ยอมรับเหมือนกัน
อืม
แต่มีความพยายามที่จะไปให้ยอมรับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นแผนที่ที่จะใช้ระหว่างแบ่งเขตแดนกัมพูชากับไทยตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยก็คือมีทั้งหมดหกระวางครึ่ง
อืม
คือระวางที่เรียกว่าโขงครึ่งระวางแล้วก็ระวางที่เรียกว่าดงรักครึ่งระวางแล้วระวางหมายเลข number ห้าจนถึงหมายเลข number หนึ่งที่ตราด รวมแล้วเป็นเจ็ดระวางแต่ความจริงแล้วมันคือหกระวางครึ่งที่จะต้องใช้ด้วยเหตุนี้เอง แผนที่ในเมื่อมันเน่าและเก๊ ทุกระวาง มันจึงเป็นผลงานที่ไม่ใช่เป็นของคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีนทั้งสองชุดผมรวบเลย
อืม
นะแล้วถ้าเกิดท่านนายก จะใช้วิธีนี้ต่อกรกับฮอนำฮง เราก็ถือว่าดีแต่ท่านต้องปลดกสิพิรมเพราะกสิพิรมเป็นคนที่ทำให้ประเทศชาตินั้นต้องถูกไปอยู่ในอุ้มมือของอาเซียน แล้วคอยดูเขาจะพลอยตะล่อมตะล่อมแล้วเริ่มมีคนมาพูดเรื่องมรดกโลกร่วมกันแล้วซึ่งตอนท้ายผมขอสงวนว่าจะขอพูดเรื่องนี้นิดนึงเพราะมันสำคัญมีบุคคลหลายๆคนเริ่มพูดมรดกโลกร่วมกันและผมอยากจะเจรไนให้เห็นเลยว่า
อืม ได้ครับ ครับครับ ได้ครับ
มันร่วมกันในกรณีปราสาทพระวิหารนี้ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฝากอาจารย์ด้วยเพราะว่าเปลวสีเงินวันนี้ก็เอาเรื่องไนการา นะครับสหรัฐกับแคนาดานะฮะเอามาเปรียบเทียบกับกรณีพระวิหารมันเทียบกันได้หรือเปล่า
เอาง่ายๆเหอะเปลวสีน้ำเงินเคยไปในแองการาหรือยังมิสซิสซิปปี state อะ ถ้าไม่เคยไปแสดงว่าไม่รู้ก็อย่างโง่
โอเคนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวรอบรอบหลังนะฮะโอเคได้ครับอาจารย์ปานเทพครับวันนี้นายกให้สัมภาษณ์บอกว่าอยากให้พันธมิตรนำเอาข้อห่วงใยมาคุยกัน
เดี๋ยวว่ากัน
เช่นที่พันธมิตรบอกเป็นห่วง เอ็ม โอ ยู ว่าไปยอมรับแผนที่ระวางดงรักหนึ่งต่อสองแสนนั้นจริงๆรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลแรก ที่แจ้งไปยังกัมพูชาว่าข้อความที่ปรากฏอยู่ในข้อหนึ่งคอควายเนี่ยไม่ได้หมายถึงแผนที่ระวางดงรัก เพราะแมปมี เอส แต่ไม่รวมระวังดงรัก ก็เลยแปลกใจว่ามาประนามต่อว่าต่อขานรัฐบาลนี้ทำไม ในเมื่อนั่นคือความห่วงใยที่รัฐบาลเองก็มีจุดยืนที่ชัดเจนแล้วว่าไม่ยอมรับแผนที่ระวังดงรัก ข้อสองคือเรื่องปัญหาผลประโยชน์ทับซ้อนและมีการคำนึงถึงผลประโยชน์ทางทะเล รัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่เป็นคนแขวน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะครับที่ว่าด้วยเรื่องทับซ้อนทางทะเลนะครับรัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่แขวน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ทำไมถึงมากล่าวหามาประนามรัฐบาลชุดนี้นั่นอันที่สองนะครับอันที่สามก็คือ คุณอภิสิทธิ์บอกว่า เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทางทะเลในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย ที่ว่ามีการตั้งคุณสุเทพเทือกสุบรรณรองนายกเป็นประธานดูแลปัญหานี้นายกยืนยันว่ายังไม่มีการเดินเรื่องนี้เพราะผมเป็นคนดูแลนโยบายและยุทธศาสตร์ในภาพรวมเรื่องนี้แต่บางครั้งกัมพูชาอาจจะมีความพยายามอยากจะขอเจรจา เฉพาะแนวทางการปฏิบัติของรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยผมได้แจ้งกับรองนายกและรัฐมนตรีทุกท่านที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วว่าต้องนำมาเสนอให้เป็นที่รับรู้รับทราบเพราะอาจจะกระทบต่อยุทธศาสตร์ภาพรวมของปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานี่คือท่าทีนายกนะครับอาจารย์ประเทศครับแล้วก็เรื่องถ้อยแถลงของสองฝ่ายในเวทีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอาจารย์ปานเทพมองยังไงเชิญครับ
ครับ เอ่อ เอ่อขออนุญาตนะครับทางไมโครโฟนช่วยเร่งเพิ่มเสียงนิดหนึ่งนะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ทางทีมงานช่วยเร่งเสียงนิดหนึ่งนะครับผมจะใช้เสียงไปมากกว่านี้คงไม่ไหวนะครับ
ช่วยช่วยเร่งเร่งเสียงไมโครโฟนของอาจารย์ปานเทพหน่อยนะครับ
ครับ ได้ไหมครับ เอาละครับทีนี้ ผมจะขออนุญาตกราบสวัสดีไปยัง นายฮุนเซนซึ่งฟังพวกเราอยู่ด้วยนะครับสวัสดีครับฮุนเซน ที่ต้องพูดถึงฮุนเซนนะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ย เมื่อเช้านี้ผมอ่านข่าว เอส เอ็ม เอส เอ เอส ที วี News ฮุนเซนบอกว่า จะจัดการอย่างหนัก กับผู้ที่คิดลุกฮือประท้วงในเขมรหลังสมรังสี ไล่ผู้นำกัมพูชาเวลาตอนนี้ครับพี่น้อง แล้วถ้าฮุนเซนมีความอึดอัดกับสิ่งที่ผมพูดกับความเลวร้ายของท่านเพื่อให้ประชาชนลุกขึ้นมาไล่ท่าน ง่ายมากครับท่านปล่อยวีระกับราตรีมา เพราะผมทราบว่าเวลาตอนนี้คนกัมพูชาดู เอ เอส ที วี ไม่น้อยผมจะพูดทุกวันถึงความเลวร้ายของท่านที่ท่านต้องออกไป ถ้าท่านไม่อยากให้ผมพูดย้ำอีกครั้งปล่อยวีระและราตรีออกมา ไหนๆก็ให้ท่านนายกรัฐมนตรีไทยลาออกแล้ว นะครับไล่นายกมาตั้งหลายคนแล้ววันนี้ขอข้ามไปประเทศกัมพูชาบ้าง